Hello student, welcome to English class with Teacher M. สวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนค่ะ พบกับ Kru M นะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันใน Unit เจ็ด Wonderful Land นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนการอ่านในเรื่อง Let's Read นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปท่องเที่ยวนะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะ ไปเที่ยวที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะเรามาเรียนรู้การอ่านเรื่องนี้กันค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ประกอบการเรียนเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้เป็นการเขียนจดหมายนะคะ ไปเล่าเรื่องนะคะว่าผู้เขียนเนี่ยได้ไปเที่ยวที่ใดบ้างนะคะะเรามาอ่านเรื่องนี้กันเลยค่ะ Dear Lucy, I am in London now. Yesterday, I went to the Towers of London. I saw the Crown Jewel. I went to the London Eye. I got on the giant observation wheel, which is the highest in the world. I could see the amazing view over all of London. In the afternoon, I went to Madame Tussauds, a wax museum, where I saw wax statues of many famous people. Before coming back to Bangkok, I took the Eurostar to Paris. It will be exciting to get to the top of the Eiffel Tower to see the view of Paris. Love you are well. Love, Jackie. อีกครั้งนะคะ ฝึกอ่านตามคุณครูค่ะ Dear Lucy, I am in London now. Yesterday, I went to the Towers of London. I saw the Crown Jewel. I went to the, the London Eye. I got on the giant observation wheel, which is the highest in the world. I could see the amazing view over all of London. In the afternoon, I went to Madame Tussauds, a wax museum, where I saw wax statues of many famous people. Before coming back to Bangkok, I took the Eurostar to Paris. It will be exciting to get to the top of the Eiffel Tower to see the view of Paris. Hope you are well. Love, Jackie. นะคะเรื่องนี้นะคะผู้เขียนก็คือแจ็คกี้นะคะเขียนจดหมายฉบับนี้ไปหาลูซี่นะคะไปเล่าให้ฟังว่าตัวของผู้เขียนนั้นนะคะเขาอยู่ที่ไหนและได้ไปท่องเที่ยวที่ใดบ้างนั่นเองนะคะ Dear Lucy นะคะลูซี่เพื่อนรักนะคะ I am in London now นะคะ I am in London now ขณะนี้ตอนนี้นะคะฉันเนี่ยอยู่ที่กรุงลอนดอนนะคะประธาน I ใช้คำกริยา am นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ เป็นปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ผู้เขียนเนี่ยอยู่ที่กรุงลอนดอน Yesterday I went to the Towers of London นะคะเขาก็เล่าว่าเมื่อวานเนี่ยเขาก็ได้ไปเที่ยวในกรุงลอนดอนนะคะ I saw the Crown Jewel นะคะเขาก็ไปเที่ยวชมไปดูปราสาทราชวังเก่าของกรุง ของกรุงลอนดอนนั่นเองนะคะ I saw the Crown Jewel ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่านะคะ เรื่องเล่าเนี่ยผู้เขียนก็จะใช้คำกริยาเป็นคำกริยาช่องที่สองนั่นเองค่ะ I went to the London Eye นะคะ เขาก็ไปที่ London Eye นะคะ London Eye ก็คือภาพที่สองภาพนี้นะคะ London Eye เนี่ยเป็นวงล้อนะคะ ลักษณะเป็นวงล้อขนาดใหญ่นะคะ London Eye เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Ferris Wheel นั่นแหละ แต่ว่าจะมีขนาดที่สูงที่สุดนะคะ เป็นดวงตาของกรุงลอนดอนเลยนะคะ I got on the giant observation wheel นะคะ which is the highest in the world นะคะ เขาก็บอกว่าเขาก็ได้ขึ้นไปที่วงล้อขนาดใหญ่นะคะ ขึ้นไปในแคปซูลนะคะ ที่ London Eye จะมีเป็นแคปซูลนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถขึ้นไปนั่งนะคะ แล้วมันก็จะหมุนวนนะคะ สามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์ได้ทั่วกรุงลอนดอนเลยนะคะ I could see the amazing view over all of London นะคะ เมื่อขึ้นไปนั่งที่ London Eye นะคะ สามารถที่จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามได้ทั่วทั่วกรุงลอนดอนเลยนะคะ In the afternoon นะคะ ในตอนบ่าย I went to Madame Tussauds, a wax museum, where I saw wax statue of many famous people. ในตอนบ่ายนะคะ แจ็คกี้ก็ได้ไปที่มาดามทุสโซ มาดามทุสโซคืออะไร A wax museum นะคะ A wax museum ก็คือพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะ ก็คือในภาพที่สามนี้นะคะ เป็น A wax museum นะคะ ชื่อว่ามาดามทุสโซนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะ ซึ่งสถานที่นี้นะคะจะได้เห็นรูปปั้นรูปแกะสลักของบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ทั้งที่มีชีวิตอยู่แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว เขาก็จะปั้นจำลองไว้ที่มาดามทุสโซนั่นเอง Before coming back to Bangkok นะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพ I took the Eurostar to Paris นะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพ เขาก็ได้ไปขึ้น the Eurostar นะคะ ไปที่กรุงปารีส Eurostar นะคะ ก็คือรถไฟความเร็วสูงนะคะ ที่วิ่งในฝั่งยุโรปนะคะ วิ่งในแถวยุโรปนั่นเอง ก็ได้นั่งรถไฟความเร็วสูงนะคะ ไปที่กรุงปารีส It will be exciting to นะคะ It will be exciting to get to the top of the Eiffel Tower นะคะ อ่า เขาก็ไปที่ อ่า ไปเที่ยวที่หอไอเฟลนะคะ ที่ปารีส ไปที่หอไอเฟลนะคะ แล้วก็ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของหอไอเฟลนะคะ เพื่อที่จะดูวิวทิวทัศน์ทั่วกรุงปารีสนั่นเองนะคะ Hope you are well นะคะ หวังว่าคุณคงสบายดี Love Jackie รักนะจากแจ็คกี้นะคะ จดหมายฉบับนี้นะคะ ผู้เขียนก็คือแจ็คกี้นะคะ เขียนไปหาลูซี่ ไปเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนและได้ไปท่องเที่ยวสถานที่ใดบ้างนั่นเองนะคะ ในเรื่องนี้ก็ให้นักเรียนฝึกอ่านและดูการใช้คำกริยานะคะ ตามช่วงเวลาต่างๆ ถ้าเป็นปัจจุบันก็จะใช้คำกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นอดีตเป็นเรื่องเล่าก็จะใช้คำกริยาช่องที่สองนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะขอฝากให้นักเรียนฝึกอ่านเนื้อเรื่องในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ลองแปลความหมายจากเนื้อเรื่องนี้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Goodbye, see you again next time. Goodbye.